สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่จะมารีวิว บ้านตุ๊กตาพกพาของเฌอแตมนะคะ อันนี้ก็เป็นฝีมือแม่ทำเองค่ะ ก็มีชื่อเฌอแตมนะ บ้านตุ๊กตาพกพานี้นะคะ ก็ทำมาจากกล่องรองเท้านะคะ จะกล่องใหญ่นิดนึงเพราะว่าเป็นกล่องรองเท้าผ้าใบ ของผู้ใหญ่ หน้าตารอบๆก็จะประมาณนี้ค่ะ ที่แม่ทำเนี่ยนะก็เพราะว่าเฌอแตมเขาชอบเล่นบ้านตุ๊กตานะคะ แล้วก็เขาก็เดินทางบ่อยเหมือนไปต่างจังหวัดไปบ้านคุณย่าอย่างเงี้ยค่ะไปทุกเดือนบ้านคุณย่า แล้วก็อย่างอยู่บ้านเนี่ยเขาก็ชอบไปบ้านคุณตาคุณยายที่อยู่ข้างๆใช่ไหม แม่ก็ทำเป็นอย่างนี้ไปเลย เวลาเขาอยากไปบ้านไหนหรือไปที่ไหนอ่ะเขาก็หิ้วกล่องนี้ไป ง่ายๆ เป็นไปถึงปุ๊บก็กางเป็นบ้านตุ๊กตาได้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงนะ เปิดออกมา โอ้อันนี้ตรงนี้ตรงฝากล่องเนี่ยแม่จะทำเป็นสนามนะคะ ส่วนอุปกรณ์ทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้ มาดูว่าเราพกอะไรไปกันบ้างนะคะ ซึ่งตุ๊กตาที่นอนที่นี่นะคะ จะคือพี่ป๊อปคอร์นนั่นเอง นี่เฌอแตมจับเขาถอดรองเท้าด้วยนะ แม่ก็จะมีเตียงอยู่ข้างในค่ะ มาดูกันก่อน ห้องที่ทำนะคะ ก็จะมี2ห้อง ก็คือฝั่งนี้เป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่นนะคะ มีติดเป็นหน้าต่าง ชั้นวางหนังสือ แล้วก็มี โมบายห้อยเอาไว้ทำเป็นเหมือนโคมไฟนะคะ ฝั่งหนึ่ง ส่วนฝั่งนี้ ตอนแรกแม่จะให้เป็นห้องน้ำ ใช่มีห้องนอนกับห้องน้ำ แต่เฌอแตมเขาชอบเล่นทำกับข้าว แล้วตู้เตาอันนี้ค่ะ มันพอดีกับช่องนี้เลยนะ แม่ก็เลยมาใส่ไว้ มีหัวใจ เอามาใส่ไว้ ก็พอดีเตานี้ก็จะ แล้วก็ข้างบน ก็จะเป็นรูปที่ตัดมาจากกล่องพี่ป๊อปคอร์นตอนซื้อนะคะ ฝั่งนี้มีหน้าต่างด้วย หน้าต่างนะคะกับเชลฟ์วางหนังสือไม่ หน้าต่างนะคะ กับชั้นวางหนังสือตรงนี้นะ กับหน้าต่างอันนี้ ก็มาจากกล่องของอีเกีย กล่องที่แม่ทำบ้านตุ๊กตาหลังใหญ่นะคะ กล่องที่มากับชุดรับแขก เขาจะมีรูปพวกนี้มาให้ด้วย แล้วแม่มาระบายสีเอาเองนะ มันจะมาเป็นสีขาว แล้วก็มาติด ทีนี้เราก็จัดบ้านกันง่ายๆเลยค่ะ แม่ก็ทำที่นอนนะ ใส่เข้าไป แล้วก็มีหมอน2ใบ มีหมอน แล้วก็ผ้าห่มนะคะคลุมไว้ก่อนนะ แล้วก็ให้พี่ป๊อปคอร์นนั่งก่อน ในนี้นะคะก็จะมีตุ๊กตาหมี1ตัว ตุ๊กตาหมีนี้ก็มีน้องส่งมาให้นะคะ ที่น้องแฟนคลับส่งมาให้เฌอแตมนะ แม่กับเฌอแตมเล่นด้วยกันทำแขนหลุดไปละ แล้วแม่ยังไม่ได้เอามาเย็บ เอาสกอตเทปปะก่อน เดี๋ยวแม่จะเอาไปเย็บซ่อมให้เฌอแตมนะคะ นี่ตุ๊กตาหมีของพี่ป๊อปคอร์นนะคะ แล้วที่แม่มาใส่อีกก็คือ โต๊ะก็เหมือนกับว่า โต๊ะกับเก้าอี้ เฌอแตมเอามะนาวมาใส่ด้วยลูกนึง เอาไว้ทำกับข้าวเสร็จก็มานั่งทานที่สนามได้นะคะ ส่วนกล่องนี้นะคะ ที่แม่มาใส่ไปด้วยเนี่ย ข้างในเนี่ย เป็น อุปกรณ์ครัวค่ะ ที่ใช้คู่กับเตานี้ ก็เวลาเฌอแตมเล่นใช่ไหม เฌอแตมจะได้เอาหม้อ นี่เขาก็จะมาตั้ง หม้อ อบเค้ก ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ตะหลิวอะไรเงี้ย แล้วมันก็กดได้ ก็จะมีไฟ ก็จะมีถาด ก็ แล้วที่เฌอแตมเอามาเพิ่มเองนะคะ เขาไปเอาหม้อนี้นะคะ จากห้องครัวบ้านตุ๊กตาใหญ่นะ เขาไปเอามาใส่ไว้ แล้วเขาก็ไปเอา น้องหมาที่อยู่บ้านตุ๊กตาใหญ่มาใส่อีก บอกว่าให้หมามานั่งกินข้าวด้วย <laughs> เฌอแตมก็ทำมาเป็นจานข้าวหมาค่ะ ก็มีรองเท้า ป๊อปคอร์นนะ แม่ก็จะวางหน้าเตียง แล้วแม่ก็เห็นเฌอแตมเขาสนุกกับการทำกับข้าวใช่ไหมคะ มีนี่อบโดนัท อบขนมเค้กนะ แล้วก็ทำอาหาร แม่ก็เลยไปตัดอันนี้มาค่ะ ทำเป็นว่าเป็นร้านอาหาร เป็นพี่ป๊อปคอร์นเปิดร้านอาหารนะ แล้วก็ตัดวางตรงนี้ เวลาเล่นก็เปิดเป็นร้านอาหารได้เลยค่ะ หรือบางทีอันนี้เกะกะ แม่เล่นกับแตมแม่มาไว้บนนี้ ก็จะกลายเป็นร้านอาหารพกพาของพี่ป๊อปคอร์นนะคะ แค่นี้นะ แม่มีแค่นี้นะ เฌอแตมเล่นสนุกได้นานมากเลยค่ะ แล้วก็พกไปไหนก็ได้สะดวกง่ายด้วยค่ะ นี่เขาไปเอา มันก็มีเหยือกน้ำด้วยนะคะ มีโดนัท มีอะไรอีกเนี่ย มีมีดในอุปกรณ์นะ เดี๋ยวแม่หยิบมาให้ดู มีด ที่คีบนะคะ ไว้หนีบโดนัทก็ได้นะ นี่ทัพพีน่ารักมากเลยเป็นรูปหัวใจด้วยค่ะ เดี๋ยวพอแม่ทำไข่พะโล้ เดี๋ยวเราก็คนๆกันนิดนึง แล้วก็มีตาหลิวกับทัพพีจิ๋วอีกนะคะ อันนี้มาจากตอนแม่ทำของจิ๋วอะที่เป็นเซตจากญี่ปุ่น เอ๊ะ ไม่ใช่ อันนี้มาจากเซตทำของจิ๋วจากเกาหลีนะคะ ก็มาอยู่ที่ของเล่นเฌอแตมแล้วเรียบร้อยนะ มีช้อนด้วย ก็มีอันนี้เป็นที่คีบที่มากับ กล่องคอนแทคเลนส์ค่ะ ที่ไว้หนีบคอนแทคเลนส์นะคะ นี่เฌอแตมก็เอามาเล่นเหมือนกัน หมดแล้วกระป๋อง นี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ในบ้านตุ๊กตาพกพาของเฌอแตมนะคะ น้องๆดูแล้ว มีไอเดียอะไรกันบ้างหรือเปล่านะ แบบแม่น่าจะทำบ้านตุ๊กตาเป็นอะไรได้บ้างนะคะ ก็ลองคอมเมนต์บอกแม่หน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าแม่ว่างนะ แม่ก็จะทำมาให้เฌอแตมเล่นค่ะ หรือว่าน้องๆเคยทำแบบไหนกันนะ เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ มาเล่าให้แม่ฟังบ้างนะคะ เรียบร้อยค่ะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่กับพี่ป๊อปคอร์นไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ